วิธีขยายนะครับ วิธีขยายจุลินทรีย์ข้าวแสงใบทองหลางเนาะก็คือ ให้เราใส่ใบทองหลางเนี่ยที่เป็นใบสะอาดไม่มีโรคไม่มีแมลงเข้าทำลายนะตั้งแต่ตัดแต่ส่วนยอดเลยตัดกิ่งกาดใบใช้ได้หมดเลยครับ จนถึงส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะสีเขียวถ้าเริ่มเป็นสีขาวหรือสีน้ำตาลเนี่ย จุลินทรีย์มันเคี้ยวไปขาวแล้ว <laughs> ใช่ไหมแต่ใช้ช่วงเนี้ยมันจะย่อยเร็วนะครับใช้ได้หมดเลยกิ่งก้านใบไม่ต้องเอาเฉพาะใบนะครับเพราะว่าเวลาเราหมักเยอะๆไม่รู้จะเอาใบที่ไหนหมักนะใช้กิ่งก้านทั้งหมดเลย เสร็จแล้วใส่ไปครึ่งหนึ่งของภาชนะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น ขวดหรือว่าจะเป็น
ถัง
ถังอะไรเงี้ยนะใส่หมดเลยแต่ต้องใสหมายถึงว่าให้มันมีแสงผ่านมีแสงผ่านเพราะมันเป็นจุลินทรีย์เข้าแสง
ภาชนะต้องใส
ใส่ไปครึ่งนึง แล้วก็ พอใส่ไปครึ่งนึงอะ หัวเชื้อเนี่ยครับแบ่งเป็น3ส่วนของภาชนะหัวเชื้อนะแบ่งภาชนะ3ส่วนก็คือ อันนี้1ส่วนอันนี้1ส่วนนะใส่หัวเชื้อไป1ส่วน ใน3ส่วนของภาชนะนะใส่หัวเชื้อไป1ส่วนนี่คือถือว่าเยอะละเราใครมีน้อยก็จะใส่น้อยกว่านี้แหละแต่มันจะขึ้นช้าแต่ถ้าใส่ได้สักส่วนหนึ่ง
ใส่เยอะจะขึ้นเร็ว
ใส่เยอะก็ขึ้นเร็วครับใส่ได้สักส่วนเนี่ยขึ้นแน่นอนขึ้นเร็วนะเสร็จแล้วก็เอาไป วาง ในที่ที่มันโดนแดดรำไรทั้งวันหรือว่าโดนแดดในตอนเช้าหรือว่าโดนแดดบ่ายก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ให้มันโล่ง อุณหภูมิไม่เกิน35องศาให้มันลมอากาศถ่ายเทสบายตอนนี้ทำง่ายเพราะว่าอากาศมันเย็นในส่วนช่วงเย็นช่วงคืนมันจะอากาศเย็นก็จะทำง่าย
สมมุติว่าเกิดถังที่เราจะทำถังใหญ่เป็นใส่น้ำได้20 ลิตรเราใส่หัวเชื้อเท่าไหร่
ก็แบ่งไปส่วนหนึ่งอ่ะ ก็คือ
ประมาณ7 ลิตร ถ้าจะแบ่งเป็นถังเก็บก็7 ลิตร
ไม่จริงๆจริงๆจริงๆ26
ใส่หัวเชื้อ 7 ลิตร
ลิตรอ่ะ26 ลิตรที่ผมทำนะก็ใช้แค่
ค่อยเก็บเลย
ขวดเดียว
ขวดเดียวขวดเดียวคือลิตรครึ่ง
อืม
แต่ที่อยากจะให้มันขึ้นเร็วก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ จุลินทรีย์ B16 นะ ก็ใช้ใบทองหลางไปครึ่งขวดเหมือนกันแล้วก็โรยเถอะเหมือนผงชูรสอ่ะ โรยใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เต็มน้ำสะอาดนะตรงเน้นน้ำสะอาดอย่างเดียวครับน้ำกินหรือไม่น้ำกรอง น้ำอย่างอื่นไม่รับประกันว่ามันจะขึ้น ดีหรือเปล่าแต่ว่าน้ำสะอาดจะดีแน่นอนไปทำวันแรกเนี่ยเปิดดูมันจะมีกลิ่นหอมเลยหอมเหมือนน้ำผึ้งหอมเหมือนดอกไม้หอมเหมือน อ๋อเนี่ยสดชื่นอ่ะ แต่พอครั้งวันที่สองมันจะกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนของหมักดอง แล้วก็กลิ่นมันจะออกไปคล้ายๆเบียร์ วันแรกมันจะใส
ถ้าบอกวันที่
วันที่สองมันจะมีฟองกับสีขุ่นขึ้นนี่ผมดูว่าถ้าสีขุ่นเนี่ยลองไปเทียบใช้อยู่แล้วสีขุ่นเนี่ยมันดูดอาหารจากใบทองหลางเยอะเก็บอาหารในตัวมันพอเก็บไว้เยอะเวลาไปใช้มันดีกว่าใส แต่ใสๆเนี่ยในเรื่องของรักษาแผลหรือเรื่องของโรคพืชไม่เกี่ยวการบำรุง การทำให้โตทำให้เขียวทำให้งามนะ สีใสๆก็ใช้ได้ใช้ดีแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์ในเรื่องของทำให้โตให้งาม ให้นี่ได้งั้น จุลินทรีย์ทั้งสองอย่างเนี่ยครับมันเป็นกลุ่มเอนโดไฟซึ่ง คนรุ่นใหม่คนรุ่นเราอะนะอาจจะไม่เคยได้ยิน เอนโดไฟหมายถึงว่ามันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มไม่ว่าจะเป็นราหรือเป็นเชื้อราหรือแบคทีเรียโดยเฉพาะแบคทีเรียที่มีกลุ่มนี้เยอะ สามารถซึมเข้าในส่วนเจริญของพืชได้หมดเลย เข้าใบเข้ารากเข้าต้นเข้าอะไรที่มันเป็นเนื้อเยื่อเจริญนะ
อืม
ซึมเข้าไป เสร็จแล้ว พอมันซึมเข้าไปเสร็จเนี่ยตัวมันมีอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะ สลาย ย่อยสลายตัวเองให้ต้นไม้กินเลย ทั้งสองตัวเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าสมมติวันนี้พ่นใบนะพ่นใบคืนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้าเป็นสังเคราะห์แสงนะ เป็นตัวสังเคราะห์แสงเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันจะแตกยอดอ่อนเลยมันจะขยายใบโตขึ้นมาเลยมันจะหนีเลย เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเอนโดไฟคือพอมันซึมเข้าไป ในใบทุเรียนแล้วมันก็จะปลดปล่อยตัวเองคือฆ่าตัวตาย ให้ทุเรียนกินไปเลยงั้นไอตัวการซึมเข้าไปในใบเนี่ยมันถ้าพูดถึงเคมีน่ะมันจะเหมือนพวกที่เขาเรียกว่านาโน ซึมเข้าไปเลย เหมือนพวกคีเลตในตัวธาตุรองเสริมนะมันจะเป็นคีเลตคือซึมเข้าไปเลยแต่
อืม
ของผมรับประกันว่าเร็วกว่าเคมีเพราะอะไร มันคือนาโนมันปลดปล่อยเลยทั้งที่ว่ามันเข้าไปแล้วมันปล่อยเลยนะพอเข้าถึงมันปล่อยเลย ต้นไม้ไม่ได้ผ่านไม่ต้องเอาไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง แต่ธาตุอาหารทั้งหมดหรือพวกอะมิโนพวกอะไรก็แล้วแต่ที่ว่ามันเป็นพวกกลุ่มนาโนกลุ่มอะไรพวกนี้นะมันต้องรอแดดรอแสงแดดต้นไม้ดึงเข้าไปแล้วก็ไปสังเคราะห์แสง
อืม
มันรู้สึกกลางคืนไม่ค่อยเห็น
กลายเป็นน้ำตาล
อืม
กลายเป็นกลูโคสกลายเป็นสารอาหารส่งกลับมากลายเป็นพลังงานส่ง
ที่เห็นเพ
อืม
กลับมาให้ต้นไม้
ราะมันเหมือนมีแสงแดดไง
อืม
อะไรเร็วกัน
ไฟมันใช่เลย ตัวนี้เร็วกว่า
ผมถาม 100 คนกับ100 คนไอเนี่ยเก่งกว่าเคมีอีกเร็วกว่าเคมีก็มันเป็นเนี่ยครับเป็นเพราะว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงไง
อืม
คือเข้าไปแล้วต้นไม้เดี๋ยวกินเลย ไอ้น้ำเนี่ยครับผมจะบอกเลย ผลวันนี้นะเหลืองๆนะถ่ายรูปไปเลยนะ ข้ามไปคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าเขียวเลย
อืม
ก็มันปล่อยให้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่คุณสมบัติของใบทองหลางที่เรามาหมักว่ามันจะได้ธาตุอาหารเยอะไหมมันอวบมันงามมันสมบูรณ์ดีไหมพอหมักจากใบทองหลางดีเนี่ยมันดูไว้เต็มที่ที่ผมปล่อยให้สีมันนี่หน่อยอะ แต่ต้องเอาออกก่อน 48 ชั่วโมงนะเพราะมันจะดูดอาหารจากใบทองหลางไว้เยอะ
หมัก หมัก เอง
อ๋อ
เต็มที่
ทั้ง
มันจะข้นมันจะขุ่น
ทั้งสองอย่างใช่ไหม 48
ไม่อันนี้คือดูแค่สี
อ๋อ
ว่าสีสวยเมื่อไรก็เอาไปใช้
อืม
อันนี้จุลินทรีย์เขาแสงจำไว้แล้วไม่มีวันกำหนดขอให้สีมันขึ้น
อ๋อ
สวย เท่าที่เรานี่ได้แต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาโทรมานะคือไม่จำเป็นต้องสีสวยครับ ขอให้ครั้งหนึ่งมันเกิดฝ้า เวลาเราหมักไป3-4 วันเนี่ย2-3 วัน 3-4 วันเนี่ยจะเริ่มขึ้นฝ้าข้างบนนั่นคือเราได้สัดส่วนหนึ่งคือสัดส่วนของอาหารเลี้ยงเชื้อคือใบทองหลางเนี่ยพอเหมาะสองหัวเชื้อที่ใส่เข้าไปพอเหมาะสามสภาพแวดล้อม
อืม อืม
มันเหมาะสมกับการที่มันเจริญเติบโตได้อันเนี้ยคือมันขึ้นเชื้อมาแล้ว
อืม
พอขึ้นเชื้อมาแล้วปั๊บ ถึงแม้มันจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นหรือมันจะขึ้นตะไคร่ขึ้นนู่นขึ้นนี่ขึ้นตะไคร่อ่ะขอให้ข้างล่างมันแดงอ่ะเราแค่เอาตะไคร่ข้างบนออกแล้วก็เอาไปทิ้งการที่ขึ้นตะไคร่เนี่ยผมบอกเลยว่าใบที่เรามาทำเนี่ยมีความสมบูรณ์เพราะมีความชื้นและมีพวกสาหร่ายเกาะอยู่ไอ้ตะไคร่คือสาหร่ายพวกเนี้ยที่
อ๋อ สาหร่ายราสนิม
มันจะเป็นราสนิมไม่ใช่เป็นราสนิมอะสาหร่ายคือมีหลายประเภทไอ้สาหร่ายที่เกาะเป็นไรเข็นเป็น
อ๋อเขียวๆอืม
เขียวๆอยู่ตามต้นไม้เนี่ยคือมันจะขึ้นหมดนั้นเพราะว่ามีความชื้นสูง พอนั่นนะให้มันขึ้นสักพัก ให้มันขึ้นครั้งนึงอ่ะจะเป็นสีอะไรก็ได้ถ้าเราทำดีๆเก่งๆอ่ะรอยสีมันสวยเราจะได้เอาไปขยายต่อได้แต่ถ้ามีใช้ก็ใช้ไปเลยเพราะมันขึ้น
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยพอมันเปลี่ยนมาแล้วนะ ถึงแม้มันจะ drop สีจางลงเพราะไปตั้งตากแดดไว้อุณหภูมิสูงเกินไปหรือว่า บางทีก็เปลี่ยนสีเข้มขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยมันดีนะเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อไม่เกี่ยวกับอีกแล้วเอออ่า
มันไม่มีเสียมันไม่มีเสียละของ มันเปลี่ยนกระบวนการครั้งนึงแล้ว